อ่ะ
น้องไม่ตดน้องไม่ตดไม่ตดไม่ตดไม่ไม่ตดจริง
เน่ามากเลยอ่ะ คือกลิ่นคือกี้คือกลิ่นของ
พี่ภูมิ
เขาไม่ให้บอก
เน่า
พี่ภูมิกดเหรอ
พี่
เขา
ไม่
พูดตด
ไม่ได้บอก
เอาเรื่องกดก่อน
เขาไม่บอก
พี่ตดหรือเปล่าเขาไม่บอกเลย
ไม่ใช่เขาไม่ให้บอกเรื่อง
รู้แล้ว
เรื่องหมูเอ้ย
หมวยลี่
มุก อ๋ออ๋อ
จริงหมวยมาใช่ไหม
อ๋อ
มาทุกคนอะเชื่อปะ
ที่จริงหมวยมาใช่ไหม
ที่ไม่เห็นอะจริงต้องเห็นเว้ย
อยู่ไหนวะ
ต้องเห็น
ก็ตอนที่ตอนที่พี่ออกมาแล้วเห็นเห็นคิวมาใส่ไมค์พี่ก็อ่ะเรียกคิวมาเหรอนึกว่าแบบ อะไรอย่างนี้
เนี่ย
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหน
ไอ้นี่มันโกหก
ตอนที่พี่เข้ามาจาก blocking จำได้ป่ะแล้วมาเจอคิวติดไมค์อยู่อะ พี่ก็นึกว่าเขาเรียกคิวมา เจออะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ไม่แล้วเขานั่งอยู่ตรงไหน
ไม่เจอจริงเหรอมาจริงเหรอ
หมวยไม่ได้มาเหรอเล่น
โอ้ย
เป็นอย่างเงี้ย
เฮียแล้วก็เจอคนอื่นแล้วก็แล้วได้คุยกันปะ
โอ้ย
เกลียด
โอ้ยเว
เนี่ยมันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้างอะคุยมา
เวก็ไม่มีอะไรเวเอากล้วยมาให้ เวเอากล้วยมาเวบอกว่า เวทวีตอุ้ยอะไรอ่ะ
น้ำแข็ง
อุบาทมาก
อ๋อ เดี๋ยวนะ มันเป็นไอแมนแล้วหรือยังไงบ้าหรือเปล่าอยู่ดีมาพุ่งน้ำแข็งใส่
เวงไงนะ
เวบอกว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
ทวีตทวีตทุกวันเลยว่าอยากเอากล้วยไปให้เฮีย คืออะไร
ในนี้ไม่มีกล้วยเลยเว้ยเวยไม่มีเลยอ่ะ
เวบอกคิดถึงน้ำ
อ่ะแล้วเราอ่ะไม่เวทำไมเวไม่คิดถึงเราอ่ะ
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยคิดถึงน้ำคนเดียว
เวบอกก้อนไหนอะ
ปูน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 
ใครอะ
ปูนไหนใครอ่ะ
เดี๋ยว ตั้งแต่ วี แปด ออกไปอะไม่มีคิดถึงใครแล้วแหละ
เดี๋ยวนะ
บุคคลที่สามไม่รู้เจอ
มันผอมลงรู้ป่ะ
รู้แค่ว่าผอมลงแต่
เออผอมลง
มันผอมลงหน้ามันเล็กลงเลยอะ
เมื่อกี้
เวอะ
จริงว่า
เมื่อกี้คือแบบไม่ทันสังเกตอะคือมัวแต่แบบ
มุกสวยขึ้นมากเลยเห็นป่ะ
โหมุกโคตรสวยเว้ยจริง
มุกแบบบลิง
เฮ้ยพี่อย่า
มันเหมาะกับชุดอย่างนี้นะโมก็แบบ
อย่า
เออ
น้องมุกคนสวย
สวย
ผมเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
เออมุกมุกแบบอินเดียนอินเดียน่าบ้าง
เออเออเออดินเออ
แต่มุกอะไม่ยอมวิ่งมาหามุกก็นั่งอยู่ไกลเหมือนพี่เขาไม่ให้คุยเว้ยพี่เขาไม่ให้คุยกันอะไรเงี้ยแต่เวมันต้องขึ้นมาซ้อมไงก็เลยคุยกับเว
อินเดีย
แต่มุกก็นั่งอยู่ไกล
แต่ก็ได้ทัก
ไม่
นั่งอยู่
ใช่ป่ะ
เห็นเห็นแต่ฟันเนี่ย
นั่งอยู่กับใคร
ไอ้มุกยิ้มเห็นแต่ฟันเนี่ย
นั่งอยู่คนเดียว